สวัสดีครับพบกับผมถาวรศรีเสนพิลานะครับ วันนี้ก็วันที่ สอง เดือน ห้า เดือนพฤษภาคม ปี สองห้าหกสาม นะครับ ไม่ได้พบกันนานเลย ผมไม่ได้ทำคลิปอย่างนี้นานมาก ก็นานพอสมควร ตั้งแต่ผมออกจากบริษัทตัวเองประมาณเดือนสิ้นเดือนเมษายนนะครับ นี่ก็หนึ่งเดือนพอดีที่ ผมวางมือจากกิจการที่ผมสร้างมานะครับ ก็หนึ่งเดือนพอดี มันเป็นช่วงเวลาที่ได้พักและได้ค้นพบอะไรบางอย่างในตัวเองนะครับ ก็คือได้ค้นพบว่าให้อยู่เฉยๆเลยเนี่ยอยู่ไม่ได้ ยังไงก็อยู่ไม่ได้ ที่จะอยู่เฉยๆ นอนดูทีวีดูซีรีส์ทั้งวันเนี่ยทำไม่ได้นะ ลองแล้วทำไม่ได้ ยังไงมันก็ต้องหาอะไรทำ ซึ่งไอ้อะไรที่ว่าก็หนีไม่พ้นงานพวกเทคโนโลยีนี่แหละ ล่าสุดก็เพิ่งทำเว็บข่าวขึ้นมา newstech dot in dot th นะครับ newstech เว็บข่าว ไอ ที นะครับ ข่าวด้านเทคโนโลยี ผมก็อาศัยไปแปลข่าวจากต่างประเทศนะจากเว็บไซต์ต่างประเทศก็แปล แปลข่าวแล้วก็อธิบายออกมาเล่าในเป็นภาษาไทยในสำนวนเรานะครับ ก็ทำออกมา ผลตอบรับ สาม วันนี้ก็โอเคนะครับ ถือว่าอยู่ในระดับที่ผมพอใจ พอใจกับเว็บไซต์ที่เพิ่งเปิดได้ สาม วันนะครับ จะเข้าชมตอนนี้ล่าสุดเลยเมื่อคืนก็ประมาณ หกร้อย กว่าคนต่อวันนะครับ ผมเช็คเมื่อคืน เช็คสถิติเมื่อคืนนี้สรุป ก็ถือว่าโอเคนะครับ เนี่ย ตอนนี้ก็กำลังมีไอเดียที่จะทำอะไรเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ ทำอะไรเพิ่มอีก แล้วก็คิดว่าหลังจากกลางปีไปเนี่ยจะเป็นช่วง upskill ตัวเองนะครับ upskill ตัวเองก็จะมีเรื่องของการหัดเขียนโปรแกรมภาษาใหม่ๆนะเพราะว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาที่ผมทำงาน ผมแทบไม่มีเวลาที่จะไปหัดเรียนรู้ภาษาใหม่ๆ หรือว่าเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเลยนะครับทำให้บางส่วนเราล้าหลังไปนะครับล้าหลังไป เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าหลังจากกลางปีเป็นต้นไปจะเริ่มอัปอัปเดตความรู้ตัวเองนะครับอัปเดตในมุมที่เราชอบนะครับ ไม่ใช่ว่าไปอัปเดตแหลกลานก็ไม่ใช่นะ ก็จะอัปเดตในด้านที่เราชอบนะฮะโอเค ก็คุยกันสบายๆนะครับ ตอนนี้สมาชิกกลุ่มนะครับ กลุ่ม Facebook ที่ผมตั้งมาเนี่ย ชื่อว่ากลุ่มนักเขียนโปรแกรมนะครับ เดิมทีก็ตั้งมาเล่นๆ ลองดูเพื่อจะเป็นที่โพสต์แชร์ความรู้ตัวเอง โพสต์แชร์ประสบการณ์ตัวเองลงไป คงไม่มีใครฟังในความคิดแรกนะ เพราะตอนนั้นตอนตั้งกลุ่มที่แรกปุ๊บผมก็โพสต์ลง Facebook ตัวเองเพื่อดึงคนเข้ากลุ่ม ให้คนเพื่อนๆใน Facebook รู้ก่อนว่ามีกลุ่มนี้นะ ผมจำได้ว่าช่วงแรกๆมีคนไม่ถึงร้อยประมาณ สามสิบสี่สิบ คนนะครับ น้อยมาก น้อยจริงๆ ทีนี้ ก็ ผมก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ทำไปเรื่อย มีวิดีโออะไรมาก็เอาลง มีบทความอะไรก็ลง มีไอเดียอะไรก็ลง หรือใครมาโพสต์ถามคำถาม เราก็ไปตอบ ไปตอบ ไปช่วยตอบ เพราะคนมันน้อยอยู่ตอนนั้น ถ้าเราไม่ตอบก็คงไม่มีใครตอบนะครับ ในช่วงแรกนะ ก็ตอบช่วยกัน ทีนี้มันก็เริ่มปากต่อปากนะ เขาก็บอกต่อ บอกต่อ แล้วสักพักสมาชิกก็มาหลักร้อย สองสามร้อย ห้าร้อย พันหนึ่ง ตื่นเต้นมากตอนเห็นเลขพัน โห สมาชิกเป็นพันเลยเว้ย ตื่นเต้นนะครับ เออ สักพักปากต่อปากไปเรื่อยๆ คนเข้ามาวันละประมาณสิบคน โอ้โห ตื่นเต้นเลย คนเข้าวันละสิบ วันละเกือบสิบ อย่างนี้นี่ โอ้โห ตื่นเต้นนะครับ มีหน้าใหม่เข้ามา เนี่ย เราก็เริ่มสนุกนะ เริ่มสนุกที่จะได้ตอบได้ช่วย จนกระทั่งเข้าไปหลายพัน เข้าไปเป็นหมื่น ตอนนี้ ใกล้ถึงเป้าแล้วนะครับ ตอนนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง คน ถ้าครบ หมื่นห้าพัน ผมจะแจกคอร์ส Flutter เนี่ยผมอาศัยตรงนี้ผมแจกนะครับ คือหลายคนอาจจะสงสัยมากว่าทำไมต้องทำคอร์สแจก ทำวิดีโอแจก ทำอีบุ๊กแจก เอาตัวอย่าง source code มาแจก คือแจกตลอด ทำไมเกิดอะไรขึ้น ผมต้องบอกว่า ผมเคยผ่าน ความบาดเจ็บความใกล้ตายมาแล้วนะครับ เคยโดนรถชน แล้วสาหัสนะครับ ต้องผ่าตัดสมองนะครับ เปิดกะโหลกฝั่งหนึ่ง ผมก็เลยรู้ว่า จริงๆแล้วร่างกายเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เรามาอาศัยเขาอยู่ อาศัยเขาอยู่เรามาอยู่ในนี้ในร่างกายเนี่ย ประมาณสัก สามหมื่นวันเนี่ยเราก็ต้องจากไปก็ต้องคืน ให้กับธรรมชาติ เพราะฉะนั้น อะไรแบ่งปันได้ก็แบ่งปันกันในวันที่ยังหายใจ เพราะถ้าวันหนึ่งผมเป็นอะไรไปนะผมตายไปแล้วเนี่ย ความรู้ประสบการณ์ที่ผมอุตส่าห์เก็บสะสมมาตั้งเกือบยี่สิบปี มันก็ต้องตายไปกับผม เพราะฉะนั้น อะไรที่เรารู้อะไรที่เราพอจะ แบ่งปันคนอื่นได้ ก็แบ่งปันออกไปในรูปแบบของวิดีโอ บ้าง ในรูปแบบของบทความบ้าง ในรูปแบบของ อีบุ๊กบ้างนะครับ หรือว่าตัวอย่าง source code บ้างก็ให้กันไปเถอะ ไม่เป็นไรหรอกถึงแม้ว่า มันจะเป็นการสร้างคู่แข่งทางธุรกิจทางอ้อมก็ตามนะครับ เพราะว่าผมทำธุรกิจขายซอฟต์แวร์ เพราะฉะนั้นการที่ผมไปให้ความรู้คนให้เขียนโปรแกรม เป็นมากขึ้น นั่นก็หมายความว่าผมจะมีคู่แข่งมากขึ้นนะครับ ก็ไม่เป็นไร เพราะสุดท้ายแล้ว เงินทองทรัพย์สินทั้งหมดเลยที่หามาเนี่ย มันก็ไม่ไปด้วยนะ ถ้าผมตายผมก็ตายไปเฉยๆนะ สุดท้ายที่สุดธรรมชาติก็จะเอาเราไปจากทรัพย์สินทั้งหมดที่เราหามา อันนี้คือเป็นสัจธรรมนะครับ เป็นความจริงของชีวิต ผมอยากจะบอกกับหลายๆคนนะครับว่า ถ้าคุณอยากจะ รวยอย่างมีความสุขนะครับ คุณต้องเข้าใจความแท้จริงของชีวิตของธรรมชาตินะครับ ความแท้จริงของธรรมชาติ บางคนรวยกว่าผมเยอะนะ มีเงินเป็น ร้อยร้อยล้านพันล้าน บางคนรวยมาก รวย แต่ว่า ก็รู้จักคนรวยหลายคนที่ เขาแทบไม่มีเวลาเลย เขาแทบจะไม่มีเวลาเลยนะ ที่ผมเจอมาคือแต่บางคนก็มี คนมีก็มีนะ คนมีเวลาก็มี คนไม่มีเวลาก็มี มันก็มีหลายแบบนะครับ ทีนี้ผมอยากจะเล่าให้ฟังว่า คุณจะรวยสิบล้านร้อยล้าน เท่าไหร่คุณก็รวยได้ ถ้าคุณตั้งเป้าหมายว่าคุณจะเป็นคนรวย แล้วคุณมีวิธีการที่จะไป คุณมีวิธีการที่จะไป แล้วคุณมีเป้าหมาย ยังไงคุณก็ไปถึง จะสิบล้านร้อยล้านคุณไปถึงอยู่แล้ว แต่รวยยังไงให้ไม่เป็นทุกข์ เนี่ยสำคัญ รวยแล้วมีความสุข การที่จะมีความสุขต้องตัดความทุกข์ออกก่อน ทุกข์ที่หนึ่งที่ต้องตัดให้ได้เลย นะครับ ถ้าจะเป็นคนที่ ที่จะไปหาความสุขนะ ทุกข์แรกต้องตัด เรียกว่าตัดคำคนออกไปก่อน เวลามีคนด่าคนว่าคนอะไรให้ คุณต้องไม่สนใจ อย่าไปสนใจนะครับ ถ้าตัดคำคนด่าออกได้ มันด่าร้อยคนพันคนคุณไม่เป็นไร คุณก็ไม่เป็นทุกข์ ก็ด่าไป ครับผมเองก็เยอะนะครับ มีคนด่าเยอะเมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนก็เยอะ เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่บ้างนะครับ ยังมีอยู่บ้าง เหตุที่ด่ามันมีอยู่แล้วแหละเหตุ มันมีหลายเหตุ มันมีตั้งแต่ ความหมั่นไส้ก็ด้วย ความที่เราเป็นคน อาจจะโผงผาง ก็ด้วย ความที่เราเคยผิดพลาดมาก็ด้วย ความที่เราเป็นคนเด่นคนดังก็ด้วย ทุกอย่างมันจะผสมกัน มันจะก่อเกิดความเกลียดชังขึ้นในในใจคนบางคนนะครับ แล้วเขาก็จะหาช่องที่จะด่าโจมตีเรา แต่ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ไม่ได้สนใจ ปล่อยเขาด่าไป เราก็จะมีความสุข นี่คือหนึ่งเราตัด ตัดเรื่องเหล่านี้ออกก่อน ตัดเรื่องการไปยึดติด บางคนนี่อู้คนด่าไม่ได้ต้องไปสวนต้องไปตอบโต้ เห็นมาก็เยอะ เห็นมาก็เยอะ เขาด่าแล้วด่าสวนแล้วก็เละ นะครับ อย่างล่าสุดก็ไลฟ์โค้ชชื่อดังนะครับ อดีตตำรวจท่านหนึ่งนะครับ ก็ไปด่าสังคมเขาด่ามาก็ด่าสวนเขาด่ามาก็ด่าสวน สุดท้ายมันก็เละ เละเทะ เสียแฟนคลับหมดนะครับ เสียภาพลักษณ์ เสียบุคลิก เสียอารมณ์ตัวเองอีกแทนที่จะได้จิตใจผ่องใสใช่ไหม เออ นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือเรื่องของการ ดูแลร่างกาย ให้มันอยู่กับเราไปนานๆ รู้แหละว่าเรามาเช่าเขาอยู่ เรามาอาศัยเขาอยู่ในร่างกายนี้ ตามหลักศาสนานะครับ เขาก็บอกว่า เขาบอกว่ากายกับจิตมันแยกกัน จิตมาอยู่ในกายนี้ อันนี้ศาสนานะ ไม่ใช่วิทยาศาสตร์นะ ยังไม่ได้มีการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์นะ แล้ววันหนึ่งร่างกายนี้ดับไป จิตก็ต้องออก ไป ที่ไหนสักแห่ง แล้วถึงเวลาหนึ่งก็หาร่างกายใหม่อยู่อาศัยอีก เอออันนี้เป็นหลักศาสนาทีนี้เรามาดูความจริงเรามาอาศัยอยู่ในร่างกายร่างกายหนึ่งอย่างผมเนี่ย ผมมาอาศัยอยู่ในร่างกายเนี้ย สัก ช่วงเวลาหนึ่งสมมติว่าร้อยปีแล้วกันร้อยปีเราก็ต้องคืนคืนให้กับธรรมชาติ ทีนี้มันจะร้อยปีไหมมันก็ขึ้นอยู่กับเราเหมือนกันนะ ถ้าเราดูแล บ้านหลังนี้ดีนะครับ เราออกกำลังกายเรา กินผักกินน้ำนอนอิ่ม ไม่เครียด นะฮะเราก็จะ อยู่กับร่างกายนี้ได้นาน แต่ถ้าเรากินเหล้าสูบบุหรี่ เล่นยาเครียด ทำงานหนักไม่พักผ่อน ขับรถแว้นซิ่ง หวาดเสียวเล่นกีฬาหวาดเสียวหรืออะไรที่มันเสี่ยงต่อชีวิตเสี่ยงต่อร่างกายนะครับ เราก็อาจจะได้คืนธรรมชาติเร็วกว่าที่กำหนดนะ อาจจะได้คืนภายใน สามสิบสี่สิบ ปีเป็นมะเร็งไปเป็นอะไรไปก็ว่ากันไป นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากอยู่กับมันนานๆก็ต้องดูแล ร่างกายนี้ให้ดีนะครับ โอเคเนาะนี่ก็เป็นเรื่องนึงทีนี้อีกเรื่องนึงที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับอันนี้ก็ กึ่งๆว่าเกี่ยวกับเรื่องของผมไม่ใช่ไลฟ์โค้ชนะอันนี้บอกไว้ก่อนไอ้ที่ผมพูดพูดอยู่เนี่ยผมไม่ได้มาไลฟ์โค้ชอะไรให้คุณ ไป เรียนคอร์สหรืออะไรไม่ใช่นะครับไม่มีผมเล่าให้ฟังเฉยๆเดี๋ยวจะว่าเฮ้ยอาจารย์กบนี่เริ่มเป็นไลฟ์โค้ชแล้วนะสักหน่อยเปิดคอร์สสักหน่อย เอ่อ ขาย พวกการใช้ชีวิตอะไรนี่ไม่ใช่นะครับ <laughs> ไม่ใช่ผมไม่ใช่ไลฟ์โค้ช ผมโค้ชคนเป็นที่ไหน <laughs> โค้ชคนไม่เป็น เล่าให้ฟังอะได้แต่โค้ชนี่โค้ชไม่ได้หรอก ต่อ มีคนคนหนึ่งถามผมมา เขาก็ค่อนข้างมีตังค์เขาบอกว่าชีวิตมันเป็นทุกข์จังเลย เครียด ผมก็ได้คุยกันกับเขานะครับ ก็ได้บอกก็ได้คุยกันนะครับแล้วก็บอกว่า ทุกข์มันมีอยู่หลายเลเวลนะ เอาเลเวลแรกก่อน รู้ว่าคุณมีเงินใครๆก็มีเงิน ทุกเลเวลที่หนึ่งอยากได้เช่นอยากได้ iPhone ตัวใหม่ อยากได้ เมาส์ ตัวใหม่ๆอยากได้ไอ้นั่นอยากได้ไอ้นี่ ทุกด่านที่หนึ่งเลเวลหนึ่ง ทุกเลเวลหนึ่งทุกอยากได้ในสิ่งที่คุณซื้อได้ รู้ว่าคุณซื้อได้คุณมีตังค์ซื้อและสิ่งที่คุณอยากได้ คุณก็ไปสามารถไขว่คว้ามาได้แต่ เมื่อไหร่ที่คุณเกิดความอยากได้ขึ้นในใจ มีความอยากได้เกิดขึ้นนะ มันจะมีความกังวลกระวาย อยากไปซื้อ สมมุติว่าวันนี้ร้านปิดเฮ้ยโอ้โหร้านปิด ไม่ได้ ไปร้านอื่น ไปร้านอื่นเอาของหมดทุกข์เข้าไปอีกเอาไงดีวะสั่งออนไลน์สั่งเสร็จรอคอยอีกทุกข์อีกใจมันกระวนกระวาย นี่คือเกิดความทุกข์แต่มันเป็นความทุกข์เล็กๆมันเป็นแค่เลเวลที่หนึ่งเองมันเบาๆนะครับ มันยังไม่ใช่ทุกข์ที่โหดร้ายอะไรนะครับก็ธรรมดาก็อยากได้ก็เกิดความทุกข์ เพราะฉะนั้นถ้าจะดับตัวนี้ก็ต้องไม่ให้มีความอยากได้ นะครับหรือ ลดมันลง ถ้าดับเลยไม่ได้ก็ลดลงแล้วกัน นะบางคนเนี่ย เปลี่ยนโทรศัพท์ทุกๆหกเดือนแปดเดือนเปลี่ยนโทรศัพท์เปลี่ยนโทรศัพท์เปลี่ยนโน้ตบุ๊กเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่เปลี่ยนรองเท้าใหม่เปลี่ยนไอ้นั่นเปลี่ยนซื้ออยู่ตลอดความอยากได้มันมีนะครับเพราะฉะนั้น ยิ่งอยากได้มากก็ยิ่งทุกข์มาก ทุกข์มีเพราะอยากนะครับ ลองให้ฟังนะครับลองให้ฟัง ทุกเลเวลที่สองอันนี้โหด อยากได้ในสิ่งที่เงินซื้อเงินตัวเองไม่มีจะซื้อ เคยเห็นไหม อยากได้รถแต่ไม่มีเงินซื้อ กระวนกระวายจิตใจเอายังไงดีอยากได้อยากได้จังเลยแต่ไม่มีเงินอยากได้ทองอยากได้ iPhone อยากได้ อะไรสักอย่างตังค์ไม่มีอ่ะตังค์ไม่มี มันจะคิดเยอะมันจะสุดท้ายก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเป็นหนี้เป็นสินเขาเพื่อให้ได้มา เพื่อให้ได้สิ่งนั้นมาในครอบครองของตัวเอง นะแต่พอได้มามันก็ว่างเปล่านั่นแหละนะครับหลายๆคนก็รู้ หลายคนก็รู้เวลาไขว่คว้าอะไรมาได้แล้วมันจะว่างเปล่า แต่มันก็ดีคือมันได้มาแล้วไงมันก็ดับไปละ วิธีดับทุกข์มันก็มีสองทางหนึ่งคือ ไม่ต้องเอาไม่ต้องอยากได้ สองคือเอามาให้ได้ ก็ได้มาแล้วก็ดับไป แต่เดี๋ยวมันจะเกิดความอยากได้อันใหม่อีกเออนะครับเหมือนผมยังไงผมซื้อโน้ตบุ๊กตัวเนี้ย ตัวแสนห้าเนี่ยไอ้ เอ็ม เอส ไอ นะครับซื้อมันแล้วดับไหมดับ ตอนซื้อระดับแล้วความอยากได้ดับแล้วพอได้มาแล้วไง แต่หลังจากนั้นไม่ถึงเดือน <laughs> อยากได้ตัวใหม่แต่ไม่ได้อยากได้ ไอ้พวกแบบนี้แล้วนะอยากได้เป็น เป็น Mac Mac Pro ตัวท็อปตัวสิบหกนิ้วที่ราคา สามแสน กว่าบาทตัวนั้นนะครับอยากได้ตัวนั้นแต่ Apple ยังไม่วางจำหน่ายนะสิ มันก็เลยยังซื้อไม่ได้มันก็เลยเป็นความทุกข์ทีนี้วิธีการก็คือดับมันซะ ไม่ต้องอยากได้ก็ก็ดับความอยากได้โดยการ เออช่างมัน ใช้ตัวนี้ไปก่อนก็ตั้งเป้าว่าไอ้เครื่องนี้ผมจะใช้ห้าปี นะครับจะตั้งเป้าไว้ละห้าปีเพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องอยู่กับมันไปห้าปี แว่นตานี่เหมือนกันแว่นตานี่สามหมื่นนะคุณแว่นตา แว่นตากุชชี่แล้วก็เลนส์พิเศษจากเยอรมันเลนส์นี่หมื่นกว่าบาทแว่นตาสองหมื่นกว่าบาท รวมกันสามหมื่นนะครับรวมกันสามหมื่นทั้งแว่นเนี่ยอยากได้แต่ ผมไม่ได้อยากได้ข้ามวันนะ ผมไปเห็นในแว่นเนี้ยแล้วผมอยากได้ปุ๊บผมซื้อเลย เพราะถ้าเราปล่อยเวลาผ่านไปนาน เราจะกระวนกระวายมากขึ้นเราจะอยากได้อยากได้อยากได้แล้วสุดท้ายวันต่อมาเราก็จะไปซื้ออยู่ดีหรือไม่ก็หลายวันต่อมาเราก็จะไปซื้ออยู่ดีเพราะใจเรามันอยากได้ รู้ทั้งรู้ว่าดับไม่ลงดับความอยากได้ไม่ลงก็ซื้อซะเลยผมก็ตัดสินใจ ประมาณสักชั่วโมงกว่าแล้วก็ซื้อเลยนะครับก็ซื้อ แต่ผมซื้อเงินผ่อนนะ ไม่ใช่ผมไม่มีตังค์นะผมมีตังค์ซื้ออยู่แต่ว่า ผ่อนเพราะ เราก็ทยอยจ่ายทยอยจ่ายส่วนเงินก้อนที่เรามีแล้วก็ไปลงทุนทำธุรกิจขยายกิจการเราไปยิงแอดเล่นเอาไปจ่ายค่าไฟค่าน้ำค่าพนักงานอะไรพวกนี้ เงินเราไปหมุนได้ก็หมุนไป ส่วนกำไรแต่ละเดือนแต่ละเดือนที่เกิดขึ้นในกิจการก็เอามาผ่อนจ่ายแว่นตัวนี้นะครับ อันนี้คือการ ใช้เงินอีกแบบหนึ่งเนาะเล่าให้ฟังนะครับ เออใครที่มีความทุกข์ ทั้งสองข้อก็พยายามหาทางออกเอาเองนะครับ ดับได้ก็ดี ดับความอยากได้ก็ดี ดับไม่ได้ก็ซื้อมันซะ <laughs> เออเหมือนเขาว่าไงการพนันน่ะ เลิกเหอะเลิกได้ก็เลิก แต่ถ้าเลิกไม่ได้ มานี่มีลิงก์ให้สมัคร นะครับก็อย่างนั้นแหละคือถ้ามันเลิกไม่ได้จริงๆก็หาทางอะนะนะครับหาทาง ไปต่อกับมันให้อย่างมีความสุขก็แล้วกัน เหมือนจะมีสาระสุดท้ายไม่มีนะฮะ เรื่องอะไรต่อก็คงไม่มีอะไรนะก็เล่าสู่กันฟังเบาๆนะครับ มีถามมาว่าหลังจากแจก Flutter Course ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยผมจะแจกตัวไหนต่ออีก ผมก็ตั้งเป้าไว้ว่าหลังจากนี้สมาชิกครบ สองหมื่น ผมจะแจกคอร์ส Python ครับแต่จริงๆเสียงโหวตออกมาแล้ว React อันดับหนึ่งนะครับ React แซงแต่ว่า ส่วนตัวนะผมมองว่าควรแจกคอร์ส Python ก่อน เพราะ Python มันพอเราได้ความรู้ Python เราไปต่อยอดอะไรได้เยอะมากเขียน พวก Machine Learning เขียน Web Based เขียนแอปพลิเคชัน Desktop เขียนโปรแกรมช่วย เบางานนะครับเขียนซอฟต์แวร์เกม มันไปต่อได้หลากหลายมันไปต่อได้หลากหลายมากกว่านะครับแต่ React มันเหมือนเป็นกระแสหนึ่งที่มันมาช่วงหนึ่งแล้วไม่นานมันก็คงไปนะครับแต่มันจะมาอยู่กับเราช่วงเวลาหนึ่งมันไม่เหมือน Python ที่ถ้าเราจับ Python ได้ปุ๊บ เราไปได้กว้างกว่านะครับแต่โอเคละเสียงโหวตมันออกมาว่า React เยอะสุด ผมเดาว่าอาจจะด้วยสื่อ อาจจะด้วยการประโคมโหมข่าวของสื่อต่างๆการยิงแอดใน Facebook ต่างๆเวลาเราเห็นคนขายคอร์สเราจะเห็นคนมาขายคอร์ส React เยอะมาก คนนั้นก็เป็นอาจารย์เป็นโค้ชเปิดคอร์ส React ขาย สองพัน มั่ง สี่พัน มั่งเปิดอบรม React React Native อย่างนั้นอย่างนี้ นะครับ เราจะเห็นข่าว React เยอะ คนก็เลยคิดว่าต้องเรียน React นะ ต้องรู้ React นะ เอาจริงๆแล้วเนี่ย ไม่รู้ก็ได้ คุณจะเขียน Angular ก็ได้ เขียน Vue.js ก็ได้ มันก็ทรงเดียวกันเลยกับ React มันแค่แบ่ง Market กันนะครับ แบ่งส่วนแบ่งการตลาดกัน แบ่งแบ่งเค้กกันพูดง่ายๆนะฮะ ก็เท่านั้นเอง แต่ถ้าคุณจับ Python เนี่ย โห คุณไปได้ไกลกว่าเยอะ จริงๆนะครับ จริงๆเลยไปได้ไกลกว่าเยอะมาก อันนี้ก็เทียบให้ฟังนะ แต่สุดท้ายผมก็ต้องทำทั้งสองอันนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าผมแจก Python แล้วผมจะไม่แจก React ไม่ใช่นะ ผมจะทำทั้งสองคอร์สออกมาให้เสพกัน <laughs> คือแต่ว่าผมขอ Python ก่อนนะครับ เออ อันนี้คือเล่าให้ฟังนะครับ โอเคเนาะ หลายคนก็อย่างที่ถามผมนั่นแหละว่าทำไมผมต้องแจกแล้วผมจะแจกอีกนานไหม ทำไมต้องแจกก็เพราะว่าผมยังหายใจอยู่ แบ่งปันกันในวันที่ยังหายใจ เพราะถ้าตายไปผมมาแบ่งปันใครไม่ได้แล้วนะ คนแบ่งปันก็ต้องเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ผมนะครับ เพราะฉะนั้นผมกำลังพยายามเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งการแบ่งปันอยู่ ผมกำลังสร้างสังคมแห่งการแบ่งปัน ผมจะค่อยๆสร้างสังคมนี้ให้มันเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าผมเห็นหลายกลุ่มหลายที่ใน Facebook ผมเห็นหลายที่มากที่เขาไม่ค่อยจะต้อนรับมือใหม่ ถ้ามือใหม่เข้าไปถามนั่นถามนี่แบบคำถามมาล็อกก็แก๊กโดนด่าฮะ โดนด่ามั่งก็มีโดนเสียดสีมั่งก็มีอะไรมั่งก็มี จนคนใหม่ๆบางทีเขาขยาดเลยนะเขากลัวโอ้ไม่กล้าถามอ่ะ ถามเข้าไปปุ๊บโอ้มีคนด่า แล้วแอดมินก็ไม่จัดการไม่อะไรเลยไม่ได้มาตำหนิติติงใครเลยอ่ะ ไม่ได้มาบอกเลยว่าเฮ้ยคุณไปคอมเมนต์อย่างนี้มันไม่เหมาะสมนะ ไม่ค่อยจะเจอนะครับไม่ค่อยจะเจอจริงๆนะ นั่นคือเหตุผลหนึ่งเหตุผลหนึ่งเท่านั้นนะที่ผมมาทำกลุ่มนักเขียนโปรแกรมทำกลุ่มตัวเนี้ย กลุ่มผมไม่ให้มีดราม่าไม่ให้มีการด่าว่ากันเสียดสีกันไม่มีถ้ามีผมเตะออกเลย ผมจะเตือนก่อนทีหนึ่งแต่ถ้าโพสต์แบบดูทรงดราม่าเลยผมเตะออกเลยแต่ถ้าเม้นไม่สุภาพเม้นเสียดสีเม้นดูทรงไม่ดีเนี่ยผมจะเข้าไปตำหนิเลยทันทีนะครับหรือถ้าใครเห็นเม้นที่ดูไม่ดีไม่สุภาพ report มานะครับผมจะไปเช็คดูถ้าเป็นอย่างนั้นจริงผมจะตักเตือนให้อันนี้เรื่องจริงนะครับคือผมอยากให้สังคมโปรแกรมเมอร์เนี่ยเป็นสังคมแห่งความน่าอยู่มีอะไรก็คุยกันดีๆบอกกันถ้าอารมณ์ไม่อยากบอกก็ไม่ต้องไปบอกไม่ต้องไปพิมพ์ถ้าแบบว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มึงถามคำถามแบบกากๆคำถามนี้มึงก็ถามเหรอวะแม่งเอ้ยแค่นี้มึงก็ถามหรืออะไรอย่างนี้ถ้ารู้สึกอย่างนั้นไม่ต้องไปตอบนะเลื่อนหนีไปเลยเลื่อนไปจากฟีดไปเลยถ้าจิตใจคนไม่อยากแบ่งปันไม่อยากให้ใครเขาคุณก็ไม่ต้องให้นะครับแต่ถ้ารู้สึกว่าเออเขาก็ใหม่เราก็เคยใหม่ในอดีตผมก็เคยเป็นมือใหม่เหมือนพวกคุณหลายๆคนที่ฟังอยู่เนี่ยผมก็เคยเป็นมือใหม่ นะโอเคอ่ะยาวไปแล้ว เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ตัดจบแบบห้วนๆอย่างนี้แหละ โอเคเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ